4 เรื่องควรรู้ก่อนไปดู Red Sonja บัลลังก์เลือด 1. Red Sonja หรือชื่อไทยคือ บัลลังก์เลือด เป็นการนำหนังฉบับปี 1985 หรือเมื่อ 40 ปีที่แล้ว ที่นำแสดงโดยอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์และบริจิต นิลสันมา reboot และตีความใหม่ โดยตัวหนังเวอร์ชันนี้จะมีความเป็นหนังแอคชั่นย้อนยุค ใส่ความเดือดๆ มันๆ เถื่อนๆ feel แบบ Gladiator ที่จะเข้มข้นกว่าเดิม 2. จากคาแรคเตอร์ใน comic ระดับตำนานสู่การคืนชีพของนักรบหญิงแห่งยุค ก่อนที่ Red Sonja จะมาเป็นฮีโร่หญิงของค่าย Dynamite Comics ในปัจจุบัน ตัวละครนี้มีจุดกำเนิดที่ Marvel Comics โดยถูกสร้างขึ้นโดยนักเขียนรอยโทมัส และนักวาดแบร์รี่วินเซอร์สมิธในปี 1973 เพื่อเป็นตัวละครในหนังสือการ์ตูนของ Marvel ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละคร Red Sonja of Rogatino ในเรื่อง Conan the Barbarian 3. Red Sonja ฉบับใหม่นี้กำกับโดยผู้กำกับหญิง MJ Bassett ที่เคยมีผลงานกำกับหนังอย่าง Death Watch และ Solomon Kane รับประกันความโหดและความเดือดได้เลย และยังได้มาทิลดา ลุส นักแสดงที่เป็นที่รู้จักจากการรับบทนำในภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญ Revenge เมื่อปี 2017 ซึ่งเรื่องนี้เธอมารับบทเป็นนักรบหญิงแกร่งพันโหด Red Sonja 4. เมื่อไฟสงครามถูกจุดขึ้น เธอจะดับมันด้วยความแค้นและคมดาบของเธอ ใครเป็นแฟนหนังฉบับปี 1985 บอกเลยว่าห้ามพลาดเวอร์ชันนี้ เพราะเดือดกว่าเดิมแน่นอน แล้วไปดู Red Sonja พร้อมกัน 21 สิงหาคมนี้ที่โรงเมเจอร์ทุกสาขา